เฟื่องฟ้า
พี่หลวงโจม
เออเมื่อกี้พี่เห็นหลังพ่อไวๆพ่อเพิ่งเพิ่งไปเหรอจ๊ะ
จ้ะแล้วพี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่พี่มาตอนไหนจ๊ะมาตั้งแต่พ่อมาตอนแรกหรือเปล่า หรือเปล่าพี่หลวง
เฟื่องจ๋าเฟื่องใจเย็นๆนะเป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า ดูสีหน้าเฟื่อง ซีดเลยไม่สบายเหรอจ๊ะหรือว่าลูกร้องไห้กวนเฟื่อง
เฟื่องไม่ได้เป็นไรหรอกจ้ะพี่หลวงพอดีว่าเฟื่องเลี้ยงลูกเฟื่องอาจจะเหนื่อยบ้างเพลียบ้างพี่หลวงอย่าถือสาเฟื่องเลยนะจ๊ะ
พี่ไม่เคยถือสาเมียรักของพี่หรอก พี่รักเฟื่อง พี่รักลูก มันไม่ง่าย ที่เราสามคนพ่อแม่ลูกจะอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใด เราทั้งสามคนพ่อแม่ลูก ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้วเฟื่อง
พี่หลวง ทำไมพี่หลวงถึงพูดแบบนี้ พี่หลวงจะทิ้งเฟื่องจะทิ้งลูกหรือยังไง ทำไมอ่ะพี่หลวง ทำไมพูดแบบนี้
เฟื่องจ๋า ไม่มีอะไรหรอกจ้ะเฟื่อง พี่ก็คิดมากไปหน่อยพี่ทำงานมาก ทำงานแต่เช้าถึงมืด อย่าถือสาไปเลยนะพี่ก็พูดเพ้อเจ้อไปเป็นธรรมดานะจ๊ะเฟื่องจ๋า
เฟื่องไม่ชอบที่พี่หลวงพูดแบบนี้เลยคราวหน้าคราวหลังห้ามพูดเรื่องแบบนี้อีกรู้ไหมเฟื่องใจคอไม่ดีเลย
โถเมียรักของพี่ พี่สัญญานะว่าต่อไปพี่จะไม่รอเล่นแบบนี้อีกพี่จะอยู่กับเฟื่องกับลูก เฟื่องไม่ต้องคิดมากไหนๆวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา เรามานอนกล่อมลูกไปพร้อมกันนะจ๊ะเฟื่อง ไม่ต้องคิดมากพี่รักเฟื่องยังไงพี่ก็ยังรักอยู่แบบนั้น เข้าไปนอนดีกว่านี่ก็พอค่ำแล้ว นอนนะ ลูกพ่อ นอนซะนะลูก
พี่หลวงก็นอนนะจ๊ะ
เฟื่องฟ้า เฟื่องจะรู้หรือไม่ ตั้งแต่พี่หลวงโจมคนนี้มาอยู่เมืองเชียงรุ้ง พี่กินอิ่มแต่ไม่เคยนอนหลับเลย เพราะว่า คนต่างหาว่าพี่ขายชาติขายแผ่นดิน มาอยู่สุขสบายมีลูกมีเพื่อน พี่ทนให้คนมาคอรหาเราไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่พี่เสียใจ นั่นก็คือคำว่าไอ้ลูกเฉลย เฟื่อง อภัยให้พี่ด้วยนะ หัวหยิบกระดาษ ยืนเหงื่อหยด อีกมือก็จด ปากกา ลวงใช้หมึกแดงแจ้งเหตุลา เอาไว้ชาติหน้า เมียขวัญ จงนึกว่าเรา ทั้งสอง ไม่เคยปิดทอง รวมกัน
คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ กลับถูกทำลาย ด้วยเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ
พี่ต้องไปแล้วนะเพื่อน
จึง สละและจากกัน
พี่ขอโทษ ใจความจดหมายตอนนี้ ให้เมียอยู่ดี มีสุข อย่าลืมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้เป็นเพื่อนทุกข์ คับขัน แล้วอยากจะอุ้มลูกชาย เป็นครั้งสุดท้ายก่อนลา โท เหมือนเจ้าเอื้องเฟื่องฟ้า ดูแล้วช่างน่า สงสาร
ค่อยๆบรรจงเป็นถ้อยคำ และอักษร
พี่ขอโทษ
ก่อนอำลาจาก
พ่อไปนะลูกนะ หนูอยู่ที่นี่ หนูอย่าร้องอย่าอ้อนปวดแม่ ดูแลลูกนะเพื่อนนะ แล้ววางจดหมายบนฟูก หัวมองดูลูก บนตัก พร้อมหยาดน้ำตา ลาเมียรัก แล้วหันหลังจาก ลงบ้าน ไอ้หลวงน้ำตา กระชอกหยดลงสู่น้อง กระชาก
น้ำตาพรากแทบขาดใจ อาวรณ์อะไรต่อคนใกล้ตัว
พี่ไปแล้ว พี่ขอโทษ
รู้ว่าไปแล้วคงไปรัก ตายแล้วคงพรากจากกัน
พี่หลวง พี่หลวง พี่หลวงอยู่ที่ไหน จดหมาย
ถึงเฟื่องฟ้าเมียรักของพี่ ตอนนี้พี่หลวงโจม ได้หนีกลับเมืองลานนาไทย อาจจะมาไกลจนเฟื่องตามไม่ทันแล้ว พี่ขอฝากลูกให้เฟื่องดูแลด้วย หากชาติหน้าพบใหม่มีจริง ขอให้เราทั้งสามคนพ่อแม่ลูกได้เกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันอีก จากหลวงโจมจตุ